รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับสู่รายการตลาดสดพระรามสี่ตอนนี้นะคะบุ๊คโกะอยู่ที่ตลาดต้นไม้นะคะสุคนทสวะเรียบทางด่วนรามอินทรา
มาค่ะ มาเติมความสดชื่นกัน ที่ตลาดต้นไม้เลียบทางด่วนรามอินทราซอยสุคนธสวัสดิ์มาเดินเช้าๆไม่ร้อนค่ะ ซึ่งที่นี่มีไม้ดอกไม้ประดับ ให้ลูกค้าได้เดินเลือกกันชาม ใครจะจัดสวนแนะนำมาโฉบที่นี่ได้เลย เขามีครบ
อย่างนี้เขาก็จะมี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเธอมันเป็นหินที่เขาเป็นโครกอะเนี่ยเราก็เลือกดูได้มันก็จะมีหลากหลายราคาเนี่ยเธอเธอราคาแบบดีนะ อันนี้สี่ร้อยมั้งสี่ร้อยกว่าบาท ห้าร้อยห้าสิบแต่อาจจะยังไม่รวมกระถางนะที่คิดว่านะเช้าเช้าเดินดูอะไรแบบนี้แล้วมันสดชื่นจังเลยอ่ะเราจะปลูกยังไงให้มันสวยแบบนี้แม่หนูจะปลูกยังไงให้มันสวยแบบนี้บ้างอ่ะแม่บุญตาเขาบอกว่าแม่เป็นเจ้าแรกที่แบบว่าเขาเรียกว่าไงบุกเบิกตรงนี้เลยถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
อยู่มากี่ปีละ
ตั้งแต่ปีสี่หนึ่งนะคะ
อยู่ตรงนี้ตั้งแต่ปีสี่หนึ่งตั้ง่แต่ตรงแถวนี้มันเป็นอะไรตอนนั้นอะ
ใช เป็นป่า
เป็นป่ายังไม่มีร้านเลย
ใช่เป็นป่ากฐิน
แม่ก็มาอยู่แรกๆเลย
แม่บุญตาบอกว่าร้านโมจิแพลนของคุณแม่เนี่ยเป็นเจ้าเก่าแก่ที่มาบุกเบิกตลาดต้นไม้เลียบทางด่วนค่ะ และถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ตรงนี้เป็นป่าหมดเลย คนก็ยังไม่พลุกพล่าน แต่หมู่บ้านกำลังเริ่มขึ้นเยอะทำให้ตลาดต้นไม้ขายดีค่ะ ซึ่งที่ร้านของแม่มีให้เลือกครบ ทั้งกระถางปุ๋ยต้นไม้ขนาดเล็กต้นไม้ขนาดใหญ่ โดยจุดเด่นของร้านโมจิแพลนนั้นมาปุ๊บสะดุดตาปั๊บก็คือการจัดร้านนี่แหละค่ะ น่าเดินน่าช็อปสุด
อย่างนี้เท่าไหร่นะแม่ต้นเนี้ย
เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็จะต้นละหกร้อยบาทจ้ะ
แม่อย่างเงี้ยบ้านเราเมืองร้อนมันไม่ได้เย็นเหมือนทุกวันเนี้ย
ก็ไว้ร่มๆได้ค่ะ ไม่ตากแดด
มัน นางก็ไม่ชอบแดดมาก
ใช่ ไม่ชอบแดด
แล้วก็รดน้ำอาทิตย์ละกี่ครั้ง
ถ้าอยู่ในคอนโดก็สักสองวันครั้งหนึ่ง
อ๋อนี่ไงนางมีจุกด้วยอ่ะ
สองสามวันใช
ครั้งหนึ่
่
งต้นไม้ต้นนี้มันบูมเหมือนตอนช่วงโควิดไหมแม่ซื้อด่างเดิงมาปลูกบางทีต้นเป็นล้านทุกวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ ทุกวันนี้ก็ drop ลงมา
เยอะ
เยอะมากเลยใช่
แต่ว่าคนก็ยังมาซื้ออยู่ถูกต้องไหมแม่
ใช่ค่ะ คนก็ยังมาซื้ออยู่ เมื่อก่อนต้นขนาดนี้หกเจ็ดร้อย
แต่ก่อนเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้ก็เหลือสองร้อยกว่าบาท
เดี๋ยวนี้
เมื่อก่อนของไทยเรามันจะหมดตลาดไปเลย แล้วเขาก็นำเข้าจากมาเลจากจีนอะไรอย่างเงี้ย
แต่เดี๋ยวนี้คือเหลือแหล่ต้นไหนในร้านตอนนี้แพงสุด
แพงสุดก็จะมีพวกนี้นะคะ
อันนี้คือแก้วเจ้าจอมเหรอ
แก้วเจ้าจอมค่ะ เป็นไม้ฟอร์มสวย มีดอกสวยด้วย ดอกสีฟ้า
อ๋อเหรอ
ใช่
ต้นนี้เท่าไหร่แม่
จริง อันนี้จะแปดพันห้า
แปดพันห้าก็ยังโอเคคุณผู้ชมพร้อมส่งพร้อมปลูกให้เลย
พร้อมส่งพร้อมปลูก ใช่
ไปขุดปลูกให้เลยแปดพันห้า
ใช่ พร้อมไม้ดาม พร้อมดินปลูก
เออเลิศ
เดี๋ยวนี้ต้อง service ครบจบในที่เดียวค่ะ เรียกว่าลูกค้ามาแค่จ่ายเงิน แม่บุญตาเสิร์ฟถึงบ้าน ปลูกเสร็จลูกค้าได้ต้นไม้ที่สวยเลย และแม้ช่วงนี้ตลาดต้นไม้จะเงียบไม่บูมเหมือนช่วงโควิด แต่ด้วยความที่เก๋าและอยู่มานาน แม่บุญตาก็ยังพอมีลูกค้าอยู่ค่ะ ก็เลยพออยู่ได้ แม่บอกว่าที่ร้านก็จะจัดต้นไม้ตามเทรนด์บ้าง ตามฤดูกาลบ้าง ลูกค้าจะได้ไม่เบื่อ หน้าร้านก็จะเปลี่ยนตลอด
เนี่ยเมื่อก่อนต้นหนึ่งก็หลายหลายบาทเลย เนี่ยอย่างเงี้ยต้นหนึ่ง
เสน่ห์จันทร์ประกายดาวเนี่ยเนาะ
ใช่ พวกนี้ก็หลายบาท เนี่ยตัวนี้ก็ยิ่งแพงเมื่อก่อนเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็เหลืออยู่ไม่กี่บาทแล้วต้นไหน
ก้านส้มเหรอแม่
ก้านส้มก็ตอนนี้ก็จะเหลือแปดร้อยกว่าบาท
ไม่แพงเลย
เมื่อก่อนต้นละหมื่นแปด
จากหมื่นแปดเหลือแปดร้อย
สามหมื่นแปด
ตายแล้ว
ประมาณนั้นยิ่งด่างยิ่งแพงต้นละเป็นแสนเมื่อก่อนน่ะ
วันนี้หนูเห็นสตรอเบอรี่เนี่ย
ทีนี้ก็จะสี่ร้อยกว่าบาทสี่ร้อยห้าสิบบาท
มันขึ้นจริงไหมแม่
ขึ้นจริงค่ะ
แล้วก็
มีลูกจริง
อันนี้คือต้องไปปลูกที่ไหนที่บ้านเหรอ
ที่บ้านคนนี้ปลูกแดดๆก็ได้
ปลูกในแดดก็ได้แต่คอนโดไม่น่าจะได้อะนอกห้อง
ใช่ ระเบียงค่ะ
แล้วก็ปลูกเป็นยาวๆอย่างนี้ถูกต้องไหม
ใช่ใส่กระถางใหญ่ๆไว้ได้เลย
โอเค
มีทุกอย่างเลยค่ะ
ร้านแม่มีสามร้านแม่จะตรงกลางไหนมีชื่อร้านอะไรบ้างจ๊ะแม่
มีร้านสวนน้องแนน แล้วก็ร้านโมจิแพลนค่ะ
เออมาสามารถมาอุดหนุนร้านแม่ได้เนาะ
จ้ะ ใช่
รับจัดสวนได้ไหม
ก็รับด้วยค่ะ
รับจัดสวนด้วยเหรอแม่
ค่ะ
โอ้ยดีเนาะราคาก็คุยกัน
รับ คุยกันได้
ว่าละเท่าไหร่อะไรยังไงนะแม่เนาะ
ใช่
อ่ะใครอยากจัดสวนก็ติดต่อมาได้ค่ะ ร้านแม่บุญตามีทุกอย่าง หรือจะมาเดินเลือกซื้อเองที่ตลาดต้นไม้เลียบด่วนรามอินทรา เขาก็มีกว่า สามสิบ ร้าน ให้ได้เดินชมเดินชิล ทั้งต้นไม้ขนาดเล็กต้นไม้ขนาดใหญ่ไม้ดอกไม้ประดับอุปกรณ์ปลูก ปุ๋ยเอ่ยกระถางเอ่ยมีหมด อย่างร้านสวนประเสริฐที่เจ๊บุ๊กกำลังดูอยู่นี่ล่ะค่ะ เห็นเจ๊บุ๊กบอกว่าอยากจะได้กระถางไปไว้ที่คอนโดสักใบอะมาดูวันนี้จะได้อะเปล่า
แล้วอย่างนี้เท่าไหร่เนี่ยพี่
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้หมื่นห้าค่ะ
แล้วเขาให้มาหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะท่านชูค่ะ
ถ้าเราเอาเฉพาะตรงนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เลยค่ะ
มีแบบออกแบบคล้ายๆอย่างนี้ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเออโอเคกระถางนี้ขายเท่าไหร่
คาถานี้เหรอคะ อันนี้พันสองค่ะ
พันสองเพราะว่าดีไซน์มันแตกต่างกันไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะอันนี้มาเป็นกระถางปูค่ะ
กระ กระถางปูนก็คือเป็นปูนแล้วก็เป็นฐาน
ค่ะ มันเป็นโลมาค่ะใช่ค่ะ
อันนี้พันสองอย่างนี้เป็นหมื่นไหม
ไม่ถือค่ะ ไม่ถือค่ะ
อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
ตัวนี้ตัวนี้ใบนี้พันสองค่ะ
พันสองอืมพันสองคือไม่รวมฐาน
ค่ะ ไม่รวมค่ะ
ฐานด้วยเท่าไหร่จ๊ะอันเนี้ย
ขาตั้งเหรอ ขาตั้งนี่พันแปดร้อยค่ะ
อ๋อแต่อันนี้คือพันสอง
ค่ะ
เห็นไหมเธอมันสวยนะเนี่ยเห็นว่าเขาก็จะมีเขาก็จะมีของหลายแบบให้เราเลือกกระถางสีสีก็ม
กระถางีสีสีนี่มันเป็นซาลามิค่ะ
อ๋อนี่ไงเป็นเซรามิกอันนี้ก็คือเขาปลูกบัวเหรอ
ค่ะเขาปลูกบัวแล้วก็ใส่น้ำค่ะ
ปลูกบัว อย่างนี้ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้สองพันแปดร้อยค่ะ
อ๋อราคาก็จะแตกต่างที่บุ๊คโกะบอกไงว่ามีหลากหลายแบบแค่เราอยากได้ไหนราคาก็พึงพอใจคุยกับแม่ค้าต่อรองได้นิดหน่อย
สำหรับคนรักสีเขียวคนรักต้นไม้แล้วยิ่งเดินยิ่งฟิน อย่างเจ๊บุ๊กเนี่ย แวะเกือบทุกร้านค่ะ ขอแค่ได้ชมได้ดู ก็มีความสุขแล้วนางว่า เดินตั้งแต่ต้นซอยยังร้านสุดท้าย เพื่อมาซื้อผักสวนครัวไปปลูก
อันนี้ดินชุนชัยค่ะอันนี้สะระแหน่
ไอจีจูฉ่ายที่เขาใส่ต้มเลือดหมูไงนะคะแล้วก็สะระแหน่อันนี้ไม่ได้ว่าหนูเนาะไม่ไม่ได้ว่าเป็นสะระแหน่
ค่ะ ไม่ได้ว่าค่ะไม่ได้ไม่ใช่สะระแหน่ค่ะ
เออมีกะเพรา มีพริก
พี่อันนี้พี่จินดาค่ะมีใหญ่ค่ะ
พี่จินดาด้านพริกอะไรฮะ
อันนี้พี่ขี้หนูสวนค่ะ
ขายยังไงจ๊ะพี่จ๋า
อันนี้ยี่สิบบาทนะคะ
ค่ะพี่กินหนูสัว
ถ้าพี่ขี้หนูสวนนี่หกสิบบาทค่ะ
ถ้าหนูอยากจะไปปลูกหลังคอนโด หนูควรปลูกอันไหนพริกอันไหนที่มันอยู่แล้วมันตายยากๆอ่ะ
พี่แนะนำว่าพี่จินดาค่ะ
มันมันก็จะเกิดเร็วอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กะเพราก็น่าสนใจสะระแหน่ก็ดีหนึ่งอันกะเพราพริกอะหนูอยากได้พริกที่หนูสวนดีกว่าเพราะมันมีลูกออกแล้วนี่หกสิบบาทคุณผู้ชมดูดิพริกมันออกแล้วนะ
ค่ะ
อุ้ยแต่อันนี้ออกเยอะกว่าอีกคุณผู้ชมจ๋า เอาอันนี้ดีกว่าอ่าหกสิบ
ด้วยความเป็นแม่ศรีเรือน ชอบทำอาหาร ก็เลยซื้อไปปลูกหลังระเบียงคอนโดซะเลย ช่วงหน้ากลับมาดูกันว่า เจ๊บุ๊กได้ต้นอะไรบ้าง
ขนมปังเราทำเอง เราสั่งตู้มาจากเวียดนามเลย
หรอแม่มันเก๋จังเลยอ่ะโหยนุ่มจริงเนี่ย
ค่ะ
ต้องกรอบนอกนุ่มในจริงด้วยแป้งแม่
คนเวียดนามมาทานอร่อยกว่าเวียดนามอีกเขาบอกนะคะเพราะของเราจะรสจัดกว่า
คนเวียดนามมาคน ฟ้าประดิษฐ์ต้น
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทเธอถูกเก๋เด้ ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
เย็นๆ เครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ เจ๊บุ๊คโกะพาคุณผู้ชมมาเช็คอินตลาดต้นไม้เลียบทางด่วนรามอินทราที่นี่ แปดเก้าโมงเขาก็เปิดแล้วล่ะค่ะ วันนี้เจ๊บุ๊กได้ไปหลายต้นเลย ดูสิเลือกจนพอใจแล้วเจ๊บุ๊กก็ให้พี่สาช่วยเลือกกระถางพร้อมปลูกให้ด้วยเลย เรียกว่ามาแล้วต้องจบ
เวลาที่เรามาที่ตลาดต้นไม้เลียบด่วนนะคุณผู้ชมง่ายๆเลยนะเนี่ยเขาผสมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเขามีทั้งแกบทั้งดินกากมะพร้าว
ค่ะ ใช่พื้นร้ายค่ะ
ถุงเนี้ย สามสิบบาทมันจึ้งตรงนี้แหละจ้ะอันนี้ก็คือกะเพรานะคุณผู้ชมนะเอาถุงดำออกก่อนแล้วใส่ลงไปเลย
กะเพราค่ะ ใส่ลงไป
นางก็จะแค่นี้แหละแล้วก็จะออกเยอะ
ค่ะ
ให้เราได้กินตลอดเวลาถูกต้องไหมจ๊ะพี่จ๋า
ใช่ค่ะ
ฟ้าประดิษฐ์
ใช่ค่ะ
อย่างนี้มันตายง่ายไหมจ๊ะอันเนี้ย
ไม่ค่ะ อันนี้อายุยืนค่ะ มันคือช่อเดชนะคะ
หรอ ชอบแดดเหมาะกับการปลูกหลังคอนโดหนูต้น
ค่ะ ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทเธอเวลาเรามาถามอ่ะเราไม่ต้องอายแม่ค้าอายครูบ่รู้วิชาอายผัวบ่มีบุตรอย่างหนูเนี่ยไม่อายเลยเวลาเจอผู้ชายเธอจ๋า ชอบแบบนี้ไหมจ๊ะผู้ชายชอบก็คือรู้เลยเหมือนต้นไม้เวลาเรามาหาแม่ค้าแม่ค้าจ๋าอันไหนมันตายยากมันอยู่ยงคงกระพันมันเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนเมืองอย่างเราก็ถามได้เลยอันนี้มันตายยากอันนี้ก็ไม่แพงด้วยยี่สิบบาทเหรอ
ค่ะ ค่ะ
รอดถูกเก๋ดี
ราคาดีเหมาะกับเงินในกระเป๋าช่วงสิ้นเดือนแบบนี้ ของก็ตรงปกและได้เลือกได้เห็นกับตา ดินก็ผสมมาให้พร้อมแล้ว กระถางอยากได้แบบไหนพี่สาเขาก็จัดให้ได้ตามใจโลดอ่ะมาดูว่าเจ๊บุ๊กช็อปไปเท่าไหร่
ชบาร้อยหนึ่งค่ะ
ต้นชบาหนึ่งร้อย
กระถางก็หนึ่งร้อยค่ะ
กระถางบวกหนึ่งร้อยเท่ากับสองร้อยบาท
ใช่ค่ะ
พริก
อันนี้หกสิบบาท
กระถางแปดสิบเท่ากับสามร้อยสี่สิบบาทละ
กะเพรายี่สิบบาทค่ะ
บวก ยี่สิบบาท
กระถางห้าสิบ
บวกกระถางห้าสิบ
ฟ้าประดิยี่สิบบาท แล้วก็กระถางห้าสิบบาทค่ะ
บวกกระถางอีกห้าสิบบาทดินอีกสามสิบบาทห้าร้อยสิบบาทห้าร้อยทวนได้ไหมห้าร้อยทวนได้ไหม
ได้ค่ะ
อ้าวเป็นคนชอบต่อ
ได้เลยค่ะ
แน่เขาอยู่ได้เราอยู่ได้ happy
เห็นราคาแล้วคุณผู้ชมคิดว่าอาจจะแพงไป แต่ถ้าคิดแยกคิดแยะออกมาทั้งค่ากระถางค่าจานรองค่าดินค่าต้นไม้แถมเจ๊บุ๊กเนี่ยยังซื้อพลั่วปลูกต้นไม้ของพี่สาไปด้วยอ่อนหนึ่งราคานี้สมเหตุสมผลแล้วล่ะจ้า happy อย่างที่เจ๊บุ๊กว่านั่นแหละจากตลาดต้นไม้เลียบด่วนรามอินทราซึ่งอยู่ในซอยสุคนธสวัสดิ์เจ๊บุ๊กก็พาคุณผู้ชมมากินบั๋นหมี่ที่เวียดนามฟังไม่ผิดค่ะไปกินบั๋นหมี่ที่เวียดนามจริงๆเพราะเขาเคลมว่าบั๋นหมี่ที่นี่อร่อยเหมือนกินที่เวียดนามเลยซึ่งร้านนี้อยู่ที่สุคนธสวัสดิ์ซอยแปดค่ะร้านอยู่ติดถนนหาง่ายและที่ต้องมาเพราะเขาบอกว่าร้านนี้ได้ feel ความเป็นเวียดนามสุดๆ
ขนมปังเนี่ยนะจ๊ะร้านแม่เนี่ยนะคะกรอบนอกนุ่มในไม่เหมือนขนมปังบาเกรตฝรั่งเศสที่มันแข็งเลย
ขนมปังเราทำเอง
แม่อบเองเลยเหรอ
อบเองค่ะเราสั่งตู้มาจากเวียดนามเลย
หรอแม่มันเก๋จังเลยอ่ะอ่าดูเลย
ค่ะ
โหยนุ่มจริงเนี่ยโหยนุ่มมากแม่ อร่อยจริงๆด้วยแม่
อันนี้คือยังไม่อบถ้าใครไม่ชอบทานกรอบ ก็จะทานได้เลย
ขนมปังเวียดนามของแท้ต้องมากินที่บั๋นหมี่นางของแม่นางคนนี้ล่ะค่ะเพราะแม่เขาทำเองสดๆทุกวันผสมแป้งเองอบเองด้วยเตาอบไอ้น้ำที่สั่งนำเข้ามาจากเวียดนามเลยทำให้ขนมปังของบั๋นหมี่นางกรอบนอกนุ่มในมัดใจลูกค้ามากกว่าสิบปีแล้วล่ะค่ะวันวันหนึ่งเขาทำเป็นร้อยๆชิ้นเรียงกันเต็มตู้แบบนี้เพราะนอกจากจะขายที่ร้านแล้วเขายังมีขายส่งด้วยแม่นางบอกว่าขนมปังดี มีชัยไปกว่าครึ่ง
แม่ทาอะไรอยู่เนี่ยอันเนี้ยมา
อันนี้คืออันนี้คือตับเป็ดนะคะอันนี้คือกุงเชียง
เชียง กุนเชียงใส่เยอะไหมแม่ใส่อีกเหรอ
โอเคเอากุงเชียงนี่ของเราจะสั่งพิเศษและอันนี้หมูยอหมูยอเราทำเองเนาะ
เออ หมูยอเราก็ทำเองกับแม่ใส่อย่างนี้หมูยอ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยหมูแดงเดี๋ยวแม่จะเอาไป
ผักเผือกไม่ใส่เหรอ
อบก่อน ผักใส่ที่หลังค่ะเอาอบหน่อย ผักกาดหอมใส่แล้วก็เอามะละกอดองใส่ซอสพริก หนูหยิบกินเลยหยิบกินทั้งอันเลยนะลูกมันถึงจะได้ feeling อ้าวหยิบกินทั้งอันเลย
อร่อยมากอ่ะ อืมมันกรอบนอกนุ่มในจริงด้วยแป้งแม่
ได้ยินเสียงกรอบไหมคะ
อืม
นี่ยังอบไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่แต่มันจะกรอบกว่านี้ถ้ากรอบกว่านี้มันจะแตกกินแล้วมันจะฟุ้ง <laughs> คนเวียดนามมาทานอร่อยกว่าเวียดนามอีกเขาบอกนะคะเพราะของเราจะรสจัดกว่า
คนเวียดนามมากิน อร่อยมากอ่ะ
ตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อืม มันใช่อ่ะพริกมันต้องมันต้องเขาเรียกว่าอะไรตุ้ยเหรอแม่ตุ้ย
ตุยตุย
อ๋อ
อันนี้กาแฟเวียดนามค่ะอันนี้เป็นกาแฟสดเป็นดริปนะคะ
เออ อุ๊ยแบบนี้ก็อร่อยอ่ะ อ่ะ
รสชาติยังไงคะ
ถึงเวียดนามเลยแม่
<laughs>
ตลาดสดพระรามสี่ ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดยพริกไทยตราไร่ทิพย์ ก่อนจะมาเป็นบั๋นหมี่นางเฟอนครพนมแม่นางก็เป็นสาวนักธุรกิจมาก่อนค่ะคุณผู้ชมลองทายกันดูว่าแม่เคยทำอะไรมาก่อนด้วยบุคลิกห้าวๆลุยๆของแม่บอกเลยเดายากค่ะจริงๆแล้วแม่นางเนี่ยเคยทำธุรกิจเซียงกงมาก่อนขายอะไหล่แล้วก็นำเข้าชิ้นส่วนรถยนต์จดประกอบด้วยนะเธอ
เขาบอกคุณแม่เนี่ยใจนักเลงมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าทำเซียงกงมาก่อน
ใช่ค่ะ
ทำเซียงกงมากี่ปีถึงมาเปิดร้านอาหารนะแม่
ทำเชียงกงประมาณห้าหกปีทำรถจดประกอบด้วย
เดี๋ยวนี้มันจดประกอบไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้แล้ว
สมัยก่อนนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
สมัยก่อนเอาชุดเอาชิ้นส่วนมาแล้วจดประกอบที่นี่จะขับ
ใช่ใช่ยก
จะขับรถยี่ห้ออะไรก็ได้อ่ะ
ใช่เมื่อก่อนนี้แม่จะทำพวกนิสสันคิ้วพวก
เออสมัยก่อนจากญี่ปุ่นอ่ะเนาะ
ใช่นิสสันคิ้วฟิกาโลนิสสันเปาอะไรเนี่ยมาจากไม่หมดแหละ
มันก็ถูกกฎหมายไหมแม่
ทุกกฎหมายค่ะเราเสียสามร้อยเปอร์เซ็นต์สัมปทานมิต
อ่าแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เลยตอนที่ทำรถจดประกอบก็ขายขายข้าวต้มสองบาท
อ่าก็ทำได้ดี
ก็ทำดีคือทุกอย่างได้ดีหมดเลย ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ดีแล้วเลิกนะดีหมดเลย
แม่นางบอกว่าธุรกิจก็ไปได้ดีค่ะแต่นโยบายด้านเศรษฐกิจของบ้านเราเปลี่ยนบ่อยเดี๋ยวทำได้เดี๋ยวทำไม่ได้แม่ก็เลยไม่ทำต่อจากธุรกิจเซียงกงก็เลยหันมาทำร้านข้าวต้มสวิตช์คนละสายกันไปเลยแต่ร้านข้าวต้มที่ทำมากว่า ยี่สิบ ปีก็ต้องปิดตัวลงค่ะเพราะมีปัญหาเรื่องลูกน้องเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวลาเดี๋ยวหายคนเป็นเจ้าของก็เหนื่อยเลยแม่ก็เลยปิดให้มันจบๆไปมาเริ่มร้านใหม่ขายเฝอขายบั๋นหมี่ขายปากหม้อสบายใจกว่าใช้คนน้อย กว่าร้านข้าวต้มครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
ทานอย่างนี้
อ่า
แล้วก็อีกแม่
อ่าพันพันอย่างนี้ลูก ระวังร้อนนะ
ไส้ก็อย่างนี้นะจ๊ะวางตรงกลางจ้ะ
จ้า จ้า พออย่างเงี้ยลูก แล้วก็ม้วนเลย
อ่าได้ละ
ปากหม้อที่ร้านแม่นางจะมีสองแบบคือปากหม้อธรรมดาที่เจ๊บุ๊กทำนั่นแหละค่ะอีกแบบคือปากหม้อใส่ไข่ซึ่งเขาจะละเลงไข่ลงบนแป้งทำให้แป้งจะมีสีขุ่นๆหน่อยแต่อร่อยคูณสอง
ปักหม้อไข่
หานี่ปักหม้อใส่ไข่
อืม
แป้งของแม่นี่อาจจะนุ่มไม่แข็งไม่กระด้าง
อันนี้แบบไม่ใส่ไข่
ไม่ใส่ไข่
แม่ ตื่นเต้นน่ะ
ลองค่ะลองค่ะ เป็นไงคะ เป็นไงคะ
อร่อยอ่ะ
<laughs> แป้งเป็นไงคะ
นุ่มมาก
ปากหม้อทำสดออเดอร์ต่อออเดอร์ค่ะยกเสิร์ฟร้อนๆ on top ด้วยหมูยอและกระเทียมเจียวกรอบๆ ส่วนแป้งบอกเลยนุ่มละลายในปากเธอเอ้ยจานนี้ต้องโดนแบบธรรมดาเขาขายจานละหกสิบบาทส่วนใส่ไข่เก้าสิบไปกินเถอะอร่อย
มาถึงเวียดนามยังคะ
เกือบถึง
เกือบถึงแล้วคะเกือบถึง
ถ้าได้ถึงนะ
ต้องกับ
ต้องมีผู้ชายเวียดนาม
โอ้ได้
อันนั้นถึงเลย
เลยค่ะ
ไม่มีผู้ชายต้องทำยังไง
ก็ทานกาแฟ
กาแฟเวียดนามเหรอ
ค่ะอันนี้กาแฟเวียดนามค่ะ
จริงเปล่าแม่
มีร้อนมีเย็นค่ะกาแฟเย็นอีกแบบหนึ่งกาแฟร้อนอีกแบบหนึ่ง
อืม อ่ะ
รสชาติยังไงคะ
ถึงเวียดนามเลยแม่
<laughs> กาแฟร้อนเนี่ยถ้าหนูหนูชอบกิน เป็นกาแฟดำหนูก็ไม่ต้องใส่
อืมระวังร้อนนะ
หนู อ่าหนูก็ไม่ต้องใส่นมเพราะมันจะมีนมอยู่ข้างล่างนะคะ
อ้าว
อันนี้เป็นกาแฟสดเป็นดริปนะคะ
อ้าวถ้าหนูชอบนมล่ะ
ถ้าชอบนมก็คนข้างล่างเมื่อกี้หนูกินแบบนี้นะแล้วหนูกินอันนี้ดูว่ารสชาติเป็นยังไง
จ้ะ หนูจะดีดไหมคะแม่
ไม่ดีนะคะ
ถ้าดีดหนูเดิน
<laughs> ดีอยู่แล้ว
ถ้าดีดหนูเดินไปค่ายมวยข้างๆนะแม่
ได้เลยค่ะข้างหลังนะนั่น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 
ผู้ชายเยอะเลยแม่ อุ๊ย แบบนี้ก็อร่อยอ่ะแต่อย่างนี้หนูว่าเข้มข้นดีเนาะ
คือมีกลิ่นคาราเมลในตัว
เออมันไม่มีกลิ่นคาราเมลหรอแม่
ค่ะมันเป็นสูตรของเวียดนามเขาเขาเขาคั่วมาอย่างนั้น
กาแฟเวียดนามแบบดังไกลทั่วโลกเลยนะแม่นะ
ค่ะ
กาแฟเวียดนามหอมเข้มสะใจแม่นางใช้เมล็ดกาแฟนำเข้าจากเวียดนามแท้ค่ะรวมถึงวิธีการชงวิธีการเสิร์ฟถ้าเวียดนามเธอเป๊ะบั๋นหมี่นางฉันก็เป๊ะจ้าอ่ะไปต่อกับเฝอเนื้อที่น้ำซุปบอกเลยว่าเด็ด
อันนี้เฝอเนื้อนะคะลองดูค่ะ
โอ้เนื้อแม่
อันนี้จะใช้เป็นเนื้อน่องลายนะคะทานคู่
มากินคู่กับกะปิ
กะปิถูกต้องค่ะแล้วก็มีน้ำจิ้มในตัวนี้
เออเนี่ยอืมอื
ตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ม อืม
เป็นไงคะอันอันนี้นครพนม
มันใช่อ่ะพริกมันต้องมันต้องเขาเรียกว่าอะไรตุ้ยเหรอแม่ตุ้ยอ๋อ
ตุยตุย
มันต้องมีกะปิอืมพริกพริกเผาอืม
อืม อืม
อืม
ตุ๋ยจ้า ตุ๋ยเฝอของแท้ต้องตุ๋ยพริกกับกะปิกินเคียงกัน มันถึงจะได้อรรถรสแล้วคุณผู้ชมดูเนื้อน่องลายของแม่นางที่บรรจงหั่นมาอย่างดี อื้อหือขับรถไปสุคนธสวัสดิ์ตอนนี้ยังทันค่ะ เพราะร้านเขาเปิดถึงห้าโมงเย็นแม่นางบอกว่ามาเลย รับไหว เพราะตอนนี้กำลังขยายร้านไปอีกสองห้อง ใครไม่อยากไปเวียดนามก็มากินอาหารเวียดนาม ที่บั๋นหมี่นางเฟอนครพนม รับรองฟินแบบเจ๊บุ๊กชัวร์
วันนี้ต้องขอบคุณแม่มาก ๆ เลยนะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ร้านบุ๊คโกะมาบุกบั๋นหมี่นางนะฮะสุคนธสวัสดิ์แบบนี้ได้กินอาหารรสชาติเวียดนามแบบ
ค่ะ
original สำหรับเสาร์หน้าค่ะรายการตลาดสดพระรามสี่นะคะ จะพาไปที่ไหนต้องรอติดตามนะคะ ช่อง สาม กดหมายเลขสามสิบสาม สี่โมงเย็นวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้